วิดีโอที่คุณอยู่จะมีสาระแน่นอน 100% เพราะนี่คือสารคดีกวาง มาดูกันสิว่าในวันหนึ่งกวางมันทำอะไรกันบ้าง นี่คือกวาง กวางตัวนี้เดินได้ กวางตัวนี้ก็โจมตีเหมือนกัน แล้วมันก็เห็นว่ามนุษย์มันยืนได้ มันก็เลยเกิดการเรียนรู้ทำให้มันยืนได้เหมือนกัน แล้วมันก็วิ่งได้อย่างเร็วเลย แล้วมันก็เห็นมนุษย์กำลังขับรถอยู่ มันก็เลยจะลอกเลียนแบบรถในการขับรถ แต่สงสัยมันคงอยากขับรถแบบไม่เหมือนใคร มันก็เลยเอาให้มันเหลือแต่หัวซะเลย บอกเลยนี่คือสารคดีที่มีสาระแน่นอน 100% แถมที่ที่กวางอยู่ต้องมีปลาบินได้ อยู่ในที่ที่กวางอยู่ และต้องมีสถานีตำรวจที่มีโล่เทคโนโลยี ออกไปดูกันดีกว่าว่าในเมืองกวางแห่งนี้จะมีอะไรบ้าง เอาไม่นะกวาง กวางขับรถไม่ได้เมื่อกี้ ไปดูกันดีกว่า กวางที่นี่เขาจะหาพรรคพวก เขาก็เลยสร้างพรรคพวกของเขาขึ้นมา ตอนนี้เขามีพรรคพวกของเขาแล้วเขาจะสร้างฝูง ตอนนี้เขาก็เลยบอกว่ามันต้องมีอาวุธป้องกันตัว กวางก็เลยต้องป้องกันตัวด้วยการหาอาวุธ ไม่อย่างนั้นกวางจะตาย เพราะฉะนั้นนี่คือวิถีกวาง ถ้าอยากให้กวางมีชีวิตรอด อันดับแรกกวางต้องพังรถบรรทุกก่อน กวางถึงจะมีชีวิตรอด แล้วจากนั้นก็ไปเอาหีบสมบัติ อันล็อก แล้วจากนั้นกวางก็ได้ปืน เพื่อจะได้เป็นที่ป้องกัน แต่กวางบอกว่าตูยิงยังไงวะเนี่ย แป๊บนึงนะครับ มันยิงยังไงเนี่ย กวางใช้ปืนไม่เป็น เฮ้ย โอเค ตอนนี้กวางใช้ปืนไปแล้ว กวางต้องไม่ยืนก่อน โอเค หาอาวุธกันต่อ กวางต้องการสะสมอาวุธไว้เยอะๆ เพื่อจะได้ป้องกันตัว ปืนนี้อีกแล้วเหรอ แล้วกวางก็ขี่ม้าเป็นด้วย ดูดีกว่า โอ้ ฉันต้องการรถคันนั้น เอ้ย นี่เมืองกวางต้อง เมืองของกวางต้องมีวัวยักษ์เป็นเรื่องปกติ โอ้ไม่นะเจ้ารถ ถ้ามีสัตว์ตัวไหนมาทำร้ายกวาง กวางต้องฆ่า ฆ่าอย่างโหดเหี้ยม นี่คือชีวิตกวาง และจากนั้นกวางก็ได้ปลดล็อกปืนอันใหม่ แล้วกวางก็จะสร้างฝูง มีพวกอีกครั้งหนึ่ง แต่กวางติดเพื่อน โอเค ชีวิตกวางก็ยังปกติเหมือนเดิม ไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กวางก็ต้องหาอาวุธป้องกันตัว เพื่อจะได้อยู่รอด แต่กวางเจอกุญแจไว้ทำอะไรไม่รู้ กวางยืนไปหารถนี่ไง กวางปกติต้องกวางรถ อันนี้หีบสีทองซะด้วย อีกแล้วเหรอ พังมอเตอร์ไซค์ดีกว่าถ้างั้น เอาไม่เอาแหละ พังตึกดีกว่า กวางต้องมีวิวัฒนาการในการพังสิ่งของ จากของเล็กๆต้องเป็นของใหญ่ๆ แต่กวางได้ทำลายตึกทำให้สถานีตำรวจต้องออกไล่ล่า สถานีตำรวจมีแกะเพื่อไว้ไล่ล่ากวางโดยเฉพาะ กวางก็เลยต้องหนี หนีลงทะเลเพื่อให้ไม่ได้โดนจับไม่อย่างนั้นกวางจะตาย กวางเห็นฝูงแกะแล้วจากนั้นกวางก็ยิงทันที เดี๋ยวแกะพวกนี้มันจะมาทำร้ายกวาง เพราะฉะนั้นกวางต้องรีบกำจัดแกะพวกนี้เพื่อเอาชีวิตรอด ไม่งั้นกวางจะตาย โอเค ตอนนี้กวางเป็นปกติแล้ว ไม่มีใครมาโจมตีกวาง แล้วกวางก็ต้องกินวัวด้วย แล้ววัวที่นี่ต้องเปลี่ยนสี ดูสิตรงนั้นมีสนามกีบอล วัวก็เล่นกีฬาเป็นด้วย เพื่อเจอพรรคพวกแล้วไปเรียกพรรคพวก มาเป็นชมรมกวาง แล้วก็สิ่งที่กวางลืมไป กวางปกติสามารถยืดคอได้ ใช่ กวางปกติยืดคอได้ด้วยนะ แต่กวางตัวนี้ยังไม่มีความสามารถในการยืดคอ แล้วมันเห็นโคล่าตัวนั้น มันบอกว่าฉันอยากฆ่าโคล่าตัวนั้นจัง ยิงยิงยิงเอ้ย โคล่าที่นี่ทำไมมันเถื่อน นี่มันรัฐโอไฮโอ กวางอยู่ในรัฐโอไฮโอแน่ๆ กวางต้องรีบหนี ไม่งั้นกวางจะตุยเย่ จุบ ยียีอ้อกวางตอนนี้ต้องสู้เพื่ออยู่รอด ผู้ที่แข็งแกร่งคือพระเจ้า ต้องรีบหนีก่อน หนีเร็ว หนีลำแสงเลเซอร์ แล้วจากนั้นมันก็สงบอีกครั้งหนึ่ง กวางบอกว่า ไปแล้ว กวางบอกว่าไปแล้ว หนี โคล่าเถื่อน แถวนี้โคล่ามันเถื่อน ต้องหนี สถานีตำรวจอาจจะช่วยก็ได้ เฮ้ย เกือบไป กวางเกือบโดนย่างสด โคล่าตัวนี้มันเถื่อน เถื่อนกว่ารัฐโอไฮโออีก ไปแล้ว ไปแล้ว ติดกำแพง เอือก กวางตัวนี้ไม่สามารถอยู่รอดได้ มันก็เลยจบชีวิตลงด้วยโคล่า ช่างเป็นเรื่องน่าอนาถจริงๆ สารคดีก็จบเพียงเท่านี้ แต่อาจยังมีต่อก็ได้นะครับ สารคดี โปรดติดตามสารคดีตอน EP 2 นะครับ เกี่ยวกับสารคดีกวาง